สวัสดีค่ะ ในช่วงเวลาที่บางทีเรารู้สึกเหมือนชีวิตมันมืดมน หาทางออกไม่เจอ แต่ว่านะคะ มันมีความจริงหนึ่งที่ทรงพลังมากๆ ที่สามารถจุดความหวังให้เราได้จากข้างในเลย ความจริงนี้มาจากคำเทศนาของศาสนาจารย์ดรสุรศักดิ์ สิทธนานันท์ในหัวข้อมรดกของเรา ซึ่งอธิบายความหมายจากพระธรรมเพลงคร่ำครวญบทที่ 3 ข้อ 24 ค่ะ การพูดคุยของเราวันนี้ก็จะมาเจาะลึกกันค่ะว่า การที่พระยาเวห์ทรงเป็นมรดกส่วนของเราเนี่ย มันมีความหมายยังไง และมันจะให้ความหวังที่มั่นคงกับเราได้ยังไงบ้าง
ครับ เป็นหัวข้อที่พอได้ฟังคำเทศนานี้แล้ว รู้สึกว่ามันจับใจมากจริง ๆ นะครับ โดยเฉพาะถ้าเราดูบริบทของท่านเยเรมีผู้เขียน
ใช่ค่ะ ตอนนั้นคือสถานการณ์ย่ำแย่มาก กรุงเยรูซาเล็มพังพินาศ ผู้คนถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลย มันคือความสิ้นหวังแบบสุดๆเลยนะคะ
ถูกต้องครับ แต่ท่ามกลางซากปรักหักพัง ความมืดมนทั้งหมดนั้น ท่านกลับประกาศออกมาเสียงดังเลยว่า พระยาเวห์ทรงเป็นมรดกส่วนของข้าพเจ้า เพราะฉะนั้นข้าพเจ้ามีความหวังในพระองค์
โห เป็นคำประกาศที่แบบสวนทางกับสิ่งที่ตาเห็นมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ มันขัดแย้งกับสภาพความเป็นจริงภายนอกอย่างสิ้นเชิง ซึ่งคำเทศนานี้ก็ชี้ให้เห็นว่า การจะประกาศแบบนี้ได้ มันต้องมีความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากๆ เป็นพื้นฐานอยู่
แล้วจุดเริ่มต้นของความเข้าใจนี้คืออะไรคะ คำเทศนาของท่านเน้นย้ำตรงไหนเป็นพิเศษคะ
จุดสำคัญแรกเลย ที่ท่านศาสนาจารย์ดรสุรศักดิ์เน้นย้ำในคำเทศนานี้ และอาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจนิดหน่อย คือก่อนที่เราจะบอกว่าพระเจ้าเป็นมรดกของเราเนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนว่า เราต่างหากที่เป็นมรดกของพระเจ้า
อ๋อ เราเป็นมรดกของพระเจ้าก่อน
ใช่ครับ ตามพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 32 ข้อ 9 ที่บอกว่า เพราะว่าส่วนของพระยาเวห์คือประชากรของพระองค์ ยาโคบเป็นส่วนมรดกของพระองค์ คือพระเจ้าทรงเลือกเราทรงตีค่าเรา เป็นเหมือนสมบัติล้ำค่าของพระองค์ก่อน
ไม่ใช่เพราะเราดีหรือเราเก่งอะไรเลย
ไม่ใช่เลยครับ โดยพระคุณการเลือกสรรของพระองค์ล้วนๆ การที่พระองค์มองเราแบบนี้ มันคือหลักประกันเลยว่าพระองค์จะดูแลเราซึ่งเป็นมรดกของพระองค์อย่างดีที่สุดแน่นอน
เข้าใจแล้วค่ะ คือพอเรารู้ว่าเรามีค่าในสายตาพระเจ้ามากแค่ไหน เพราะพระองค์เลือกเราเป็นมรดก มันถึงจะเกิดพลังให้เราอยากจะตีค่าพระองค์กลับเป็นมรดกสูงสุดของเราบ้าง เหมือนเป็นการสะท้อนกลับ
ถูกต้องครับ เหมือนความสัมพันธ์ที่ดีมากๆ ที่ต่างฝ่ายต่างเห็นคุณค่าสูงสุดในกันและกัน เพราะรู้ว่าอีกฝ่ายรักและให้เกียรติตัวเองก่อน มันเป็นหลักการเดียวกันเลย
แล้วความเข้าใจแบบนี้มันส่งผลต่อการใช้ชีวิตคริสเตียนยังไงคะ
ส่งผลมากครับ คำเทศนานี้เปรียบเทียบแรงขับเคลื่อนสองแบบชัดเจนเลย แบบแรกคือแบบศาสนา
แบบที่พยายามทำดีทำตามกฎ
ใช่ครับ พยายามด้วยกำลังตัวเองเพื่อให้พระเจ้าพอพระทัยผลคืออะไรครับ ก็จะเครียดกดดัน พอเจอเรื่องยากๆหน่อยก็ท้อแท้ล้มเหลวได้ง่าย เพราะมันมาจากข้างนอก มาจากความพยายามของเราเอง
นึกภาพออกเลยค่ะ
แต่อีกแบบที่ท่านพูดถึงคือแบบความรัก อันนี้มันเกิดจากข้างใน เกิดจากการที่เราตระหนักจริง ๆ ว่าพระเจ้ารักเรามากแค่ไหน พระองค์ถึงขนาดยอมมอบพระองค์เองให้เราเป็นมรดก
พอเรารับรู้ความรักนี้มันก็เกิดเป็นแรงผลักดันขึ้นมาเอง
แน่นอนครับ มันเป็นแรงผลักดันจากข้างใน ที่ทำให้เราอยากรับใช้ อยากทำเพื่อพระองค์ด้วยความเต็มใจ ด้วยความยินดี แม้จะลำบากบ้างก็ไม่เป็นไร เหมือนพ่อแม่ดูแลลูกนะครับ ไม่ใช่เพราะหน้าที่บังคับ แต่ทำเพราะรักจริง
แล้วมีอีกประเด็นที่สำคัญมาก ๆ ที่ท่านเน้นย้ำในคำเทศนาคือ พระเจ้าไม่ได้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของมรดก
ๆ ใช่ครับ ท่านย้ำชัดเจนว่าพระองค์ทรงเป็นมรดกนั้นเอง คือทั้งหมดที่เราได้รับไม่ใช่แค่ส่วนหนึ่ง
ท่านมีคำเปรียบเทียบเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ เป็นภาพที่ทรงพลังมาก คือเรื่องเด็กกำพร้าในร้านขายของเล่น เด็กคนอื่นอาจจะขอของเล่นชิ้นนั้น ชิ้นนี้ แต่เด็กที่ฉลาดที่สุด คือคนที่ขอเจ้าของร้านเป็นพ่อเลย
อ๋อ เพราะถ้าได้เจ้าของร้านก็เหมือนได้ทุกอย่างในร้านนั้นไปด้วย
ถูกต้องครับ นั่นแปลว่าสิ่งดีๆ อื่น ๆ ในชีวิตเรา ทั้งความสำเร็จ ครอบครัว ทรัพย์สิน แม้จะเป็นพระพรที่ดีนะครับ แต่ตามคำเทศนานี้มันเป็นเหมือนของแถม หรือสิ่งชั่วคราวเท่านั้น
ไม่ใช่มรดกที่แท้จริงที่เป็นนิรันดร์
ใช่ครับ มรดกแท้จริงที่เป็นนิรันดร์ก็คือองค์พระเจ้าเองเท่านั้น
การที่เราเข้าใจและยึดมั่นว่าพระเจ้าคือมรดกของเราจริง ๆ คืออะไรคะ
ผลลัพธ์คือความหวังที่ไม่สั่นคลอนครับ เพราะเมื่อเรารู้แล้วว่ามรดกที่แท้จริงของเราคือพระเจ้า ผู้ทรงเป็นนิรันดร์ การสูญเสียสิ่งของฝ่ายโลก หรือของแถมต่างๆ แม้มันจะเจ็บปวด แต่มันไม่ใช่การสูญเสียทั้งหมด
เพราะเรายังมีมรดกที่สำคัญที่สุดอยู่
แน่นอนครับ คนที่มีพระเจ้าเป็นมรดกนี่แหละ คือคนที่ได้รับพระพรอย่างแท้จริง คือคนที่น่าอิจฉาที่สุด ไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกจะเป็นยังไงก็ตาม เพราะเขามีหลักประกันที่เป็นนิรันดร์แล้ว
การมีพระเจ้าองค์เดียวก็คือพอเพียงสำหรับชีวิตแล้ว
พอเพียงอย่างสมบูรณ์ครับ ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ตรงข้ามกับคนที่มรดกของเขาคือสิ่งของในโลกนี้ ซึ่งมันไม่ยั่งยืนและสุดท้ายก็ต้องสูญสลายไป
สรุปแล้วนะคะ หัวใจสำคัญจากคำเทศนามรดกของเราก็คือ ความหวังที่แท้จริง ความหวังที่มั่นคง มันไม่ได้มาจากการพยายามมองโลกในแง่ดี แต่เกิดจากการหยั่งรู้ความจริงว่าพระเจ้าทรงเป็นมรดกส่วนของเรา
ครับผม
และความเข้าใจนี้มันจะมั่นคงได้ ก็ต่อเมื่อเราตระหนักก่อนว่า ตัวเราเองนี่แหละ เป็นมรดกล้ำค่าที่พระเจ้าทรงเลือก ทรงรัก ทรงห่วงแหน ชีวิตคริสเตียนที่แท้จริงจึงขับเคลื่อนด้วยการตอบสนองต่อความรักและคุณค่าอันยิ่งใหญ่นี้เอง
ใช่เลยครับ ดังนั้นคำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องกลับไปทบทวนกับตัวเองก็คือ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าพระเจ้าคือมรดกแท้จริงเพียงหนึ่งเดียวของเราเนี่ย มีของแถมหรือสิ่งอื่นใดในชีวิต ที่เราอาจจะเผลอไปให้คุณค่ามันสูงกว่าหรือเทียบเท่ากับพระองค์อยู่หรือเปล่า
เป็นคำถามที่ต้องถามตัวเองบ่อยๆ เลยค่ะ
ครับ การที่เราตีค่าพระเจ้าสูงสุดในชีวิต มันสะท้อนว่าเราเข้าใจและซาบซึ้งในคุณค่าที่พระองค์ทรงมอบให้เรามากน้อยแค่ไหน และสำหรับท่านใดที่อาจจะยังไม่เคยรับพระองค์เป็นมรดกคำเทศนานี้ก็เป็นเหมือนคำเชิญชวนนะครับ ให้เปิดใจรับมรดกที่ประเสริฐที่สุดนี้เพื่อจะได้พบกับความหวังและความหมายที่แท้จริงในชีวิตครับ